ตามที่เห็นเลยค่ะนะก็ Yanee ได้มาหลายอย่างเลยค่ะนะหลายชิ้นเลยค่ะก็มาดูกันก่อนเลยค่ะนะชิ้นแรกที่ Yanee ได้มาก็นี่ค่ะนะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ Yanee อีกแล้วนะคะในช่อง Yanee UK ค่ะนะก็วันนี้เป็นวันหยุดของ Yanee อีกวันหนึ่งนะคะ Yanee ก็ว่างนะแล้วก็อากาศข้างนอกก็แบบว่าฝนตกนะมืดฝนแบบว่าเออไม่น่าออกไปทำอะไรข้างนอกเลยนะคะทำสวนก็ไม่ได้ค่ะนะ Yanee ก็เลยเอ่อมีไอเดียค่ะนะ Yanee จะไปช้อปปิ้งค่ะนะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะเอาแบบว่าเอ่อเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่าแบบว่าของต่างๆที่เกี่ยวกับช่วงเอ่อ winter ช่วงหน้าหนาวนะคะเขาจะเอามาลดราคาค่ะนะเพราะว่าอีกไม่นานก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะเขาก็เลยจะมีแบบว่าจำพวกเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่สำหรับฤดูใบไม้ผลิมาขายนะคะเขาก็เลยลดราคาแบบว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ สำหรับจำพวก เสื้อผ้าหน้าหนาวนะ Yanee ก็เลยจะไปดูค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ Yanee ก็จะไปนี่ค่ะนะใกล้ๆบ้าน Yanee เองค่ะนะก็มี ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ที่เขาขายจำพวกแบบว่า เสื้อผ้าของใช้ในบ้านแล้วก็กับข้าวอะไรทุกอย่างนะคะ Yanee ขับรถไปแค่สามนาทีเองค่ะนะก็จะถึงค่ะก็ไปดูกันเลยค่ะนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มาดูกันค่ะว่า Yanee จะได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนก็ยานีกลับมาแล้วนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะนะก็ยานีได้มาไล่ยางเลยค่ะนะไล่ชิ้นเลยค่ะก็มาดูกันก่อนเลยค่ะนะชิ้นแรกที่ยานีได้มาก็นี่ค่ะนะ ก็คือ อันนี้จะเป็นเอ่อผ้าสำหรับเอ่อใส่ ผ้านวมนะคะเป็นปลอกผ้านวมค่ะนะก็ข้อเอามาลดราคาค่ะนะลดเยอะเลยค่ะก็ราคาเต็มๆจะ เอ่อราคาสี่สิบห้าปอนด์นะคะแต่ว่าเขาลดมาเหลือเอ่อแค่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะนะลดเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เอ่อมันเป็นลวดลายแล้วก็สีที่สวยนะอย่างนี้ชอบค่ะมันเป็นเอ่อลวดลายขนนกนะคะเนี่ยค่ะนะแล้วก็จะออกสีแบบว่าเทาๆค่ะนะจะเข้ากับเอ่อเตียงของยานีค่ะนะก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะก็ลายเต็มๆเลยค่ะนะนี่นี่ก็คือลายเต็มๆของเขาค่ะแล้วก็เตียงจะแบบเอ่อ คล้ายๆ <laughs> คล้ายๆของยานีเลยค่ะนะเตียงซี่เทาค่ะก็คือสวยมากเลยค่ะนะแล้วก็ค่อนข้างจะถูกนะคะสำหรับราคานี้นะปกติก็ราคาตั้งสี่สิบห้าปอนด์ค่ะนะลดเหลือแค่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะก็ตอนนี้เอ่อค่าเงินปอนด์ละ สี่สิบบาทนะคะก็สี่สิบคูณสิบเจ็ดเข้าไปค่ะนะเอ่อก็ ค่ะยานี่คิดไม่ถูกค่ะนะก็ลองคูณดูค่ะแล้วก็ ชิ้นต่อไปมาดูกันเลยค่ะนะก็จะเป็นเอ่อหมวกค่ะนะนี่ค่ะเป็นหมวกธรรมดานะคะออกสีเขียวๆเหลืองๆค่ะนะเอ่อเป็นหมวกเอ่อธรรมดาไม่มีบับเบิ้ลนะคะก็เอ่อเนี่ยค่ะนะยานี่จะใส่ให้ดูค่ะ <laughs> นี่ค่ะ จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ ก็ยานี่มีเอ่อเป็นแบบว่าเสื้อกันหนาวสีออกเหลืองๆเนาะก็น่าจะใส่ข้าวกันค่ะนะก็ราคาปกติมันหกปอนด์นะคะนี่ค่ะนะหกปอนด์แล้วก็เขาลดเหลือแค่สองปอนด์ค่ะนะดูค่ะถูกมากเลยค่ะนะ สองปอนด์ก็แปดสิบบาทนะ <laughs> ถ้าถ้าทุกๆอย่างนี้คิดคิดได้นะคะ <laughs> ค่ะก็นะถูกมากเลยแล้วก็ซี่สวยด้วยค่ะนะอย่างนี้ชอบก็เอาไว้ใส่ช่วงหน้าหนาวค่ะนะ ชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะนะ ถุงมือค่ะเป็นถุงมือสีดำนะคะก็ อย่างนี้ซื้อมาครบชุดเลยค่ะนะนี่ค่ะก็จะมี ผ้าพันคอแล้วก็หมวกสีดำด้วยนะคะก็มาดูถุงมือกันเลยว่าราคาปกติเท่าไหร่นะคะก็ปกติราคาส่งปอนห้าสิบค่ะนะเขาลดเหลือแค่ปอนห้าสิบค่ะนะถูกค่ะนะ ก็ประมาณหกสิบบาทค่ะ <laughs> เนาะก็สีดำความหน้าก็กำลังพอดีค่ะนะเป็นผ้าธรรมดา ใส่สบายค่ะนะโอเค เอ่อต่อไปก็จะเป็นหมวกค่ะนะนี่ค่ะนะเป็นหมวกเอ่อเป็น bubble ค่ะนะข้างบนค่ะเขาเรียกว่า bubble hat เนาะ เอ่อทีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ <laughs> อย่างนี้ไม่อยากจะบอกเลยว่าเอ่อ หมวกอันนี้เมื่อกี้ น้องแฟงแอบเอาไปกัดเล่นค่ะนะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าเอ่อ มีออกมานิดนิดนึงค่ะนะตรงนี้เออแล้วก็เข้ากัดราคาปลายออกไปด้วยค่ะเดี๋ยว ราคาอยู่ไหนแล้วเออนี่ค่ะนะ ก็มาดูราคาอันนี้กันเลยค่ะนะปกติมันแปดปอนด์นะคะเขาก็ลดเลื่อมาแค่ห้าปอนด์ค่ะนะ แต่ว่าเดี๋ยวยานีอาจจะตัดตรงนี้ออกค่ะนะเพราะว่ามัน มันไม่สวยไม่เป็นผุมนะนะ เออน้องแฟรงค์ค่ะน้องแฟรงค์เอาไปแอบเอาไปกัดเล่นเพราะว่ายานีตั้งไว้บนโต๊ะนี่น้องเมื่อกี้แล้วเขาก็เออแบบว่ากระโดดขึ้นมาเกาะแล้วก็แอบเอาลงไปกัดเล่นค่ะนะ <laughs> ซนจริงๆเลยค่ะ โอเคค่ะต่อไปมาดูกันอันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอนะคะนี่ค่ะนะผ้าพันคอสีดำจะได้เข้าชุดกับหมวกแล้วก็ ถุงมือสีดำนะคะอันนี้จะเป็นวงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะนะเป็นวงกลมค่ะก็ ราคาปกติแปดปอนด์ค่ะนะแล้วก็เข้าลดมาเลื่อราคาแค่ห้าปอนด์ค่ะนะถูกค่ะอย่างนี้ชอบชอบของถูก <laughs> ทุกคนก็ชอบของถูกนะ ก็ปกติเอ่อที่เป็นวงแบบนี้นะคะเขาก็จะเอ่อทำเป็นซ่องวงแบบนี้นะคะแล้วก็เขาจะใส่แบบนี้ค่ะนะนี่แบบนี้ นี่ค่ะเนาะ จะใส่แบบนี้หรือว่าบางทีเขาจะทำแบบว่าเออ ให้แบบว่า รัดตรงนี้นะคะตรงคอแล้วก็อีกอันนึงก็ห้อยลงมาแบบนี้ค่ะนะนี่ค่ะ คือประมาณนี้เลยเนาะก็จะใส่ เนี่ยค่ะนะ เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ยานีให้ดูราคาเนี่ยอันดูเร็วเนาะ โอเคค่ะชิ้นต่อไปค่ะชิ้นต่อไปก็เป็นผ้าพันคอเหมือนกันค่ะนะ อันนี้จะเป็นผ้าพันคอธรรมดาค่ะนะแต่ว่ามันจะมีสองสีค่ะนะสองด้านสองสี ด้านหนึ่งจะเป็นสีนี่ค่ะนะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะนะ อันนี้ยานีซื้อมาเพราะว่ายานีมีหมวกสีน้ำตาลอ่อนนี่นะคะมันจะได้แบบว่าเข้ากับหมวกอีกลูกหนึ่งของยานีเนาะอันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ค่ะนะนี่ค่ะ โอ้พันพันไปอะไรก็ แล้วแต่ค่ะนะ <laughs> ก็ ค่อนข้างจะยาวค่ะนะนี่ค่ะ ยาวเลยค่ะนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสีสวยดีค่ะนะเป็นทรงสี โอเคค่ะ ก็ชิ้นนี้ มาดูราคากันเลยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ปกติ ราคาสิบปอนด์ค่ะนะเขาลดเหลือแค่หกปอนด์ค่ะนี่ค่ะนะ ดีงามค่ะดีงาม <laughs> โอเค ชิ้นต่อไปก็จะเป็นผ้าพันคอเหมือนกันค่ะนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นผ้าพันคอ สำหรับช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่า ช่วงแบบว่าใกล้ๆข้าว หน้าร้อนหรือว่าช่วงออซัมนะคะเวลาที่มันแบบว่า ไม่ร้อนเกินแล้วก็ไม่หนาวเกินค่ะนะเพราะว่ามันเป็นบางๆค่ะแต่ยานีจะแกะให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะนะลายลวดลายสวยงามค่ะยานีชอบสีสวยค่ะยานีชอบเนี่ยมันจะเป็น ลวดลายดอกไม้แล้วก็เป็น ผีเสื้อนะคะนี่ค่ะนะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็จะออกแบบว่าสีชมพูอ่อนๆเนาะ ยานีชอบค่ะนี่ค่ะนะ อันนี้ก็ เขาจะแบบว่า ใส่แบบว่าประมาณนี้เนาะประมาณแบบว่า <laughs> อันนี้เขาจะใส่แบบนี้ค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะให้ดู เขาจะใส่ประมาณนี้ค่ะนะพับเป็นครึ่งแล้วก็ พับเป็นครึ่งแล้วก็เขาจะสอดไส้เข้าไปข้างในนี้ค่ะนะประมาณนี้ค่ะ นี่ เนาะ นี่ค่ะประมาณนี้เลย สวยนะ อย่านี่ชอบค่ะ หลายวันวานสีสวยๆก็เดี๋ยวอย่านี่จะให้ดูราคาค่ะนะ อันนี้ ราคา ปกติ อยู่ที่ เอ้ย เดี๋ยวมันปิดราคาอยู่ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้ต้องดูราคาเต็ม ก็ราคาอาจจะแบบว่า ใกล้เคียงกันนะคะกับเอ่อ ยี่ห้อนี้เนาะ อย่างนี้ เดี๋ยวค่ะ อ๋อยานี่ตัดทิ้งไปแล้วค่ะน่าราคาจริงๆ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ก็เอ่อประมาณสิบว่าปอนด์ค่ะนะก็ก็ลดเลือกแค่ห้าปอนด์ค่ะนี่ค่ะนะ สวยงามค่ะ ลวดลายสีสันสวยงาม แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นเอ่อ bobble hat นะคะ นี่ค่ะนะเป็นสีเทาค่ะอย่างนี้มีถุงมือสีเทานะคะอย่างนี้ก็เลยซื้อมาให้เข้ากับถุงมือสีเทาของอย่างนี้เนาะก็ดูค่ะตรงนี้ยังสวยอยู่นะคะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่โดนหนองแฟงกัดนะคะ ก็เนี่ยค่ะนะสีดำมันสมควรที่เป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าน้องแฟงเอาไปกัดเล่นค่ะนะนี่ค่ะ มันก็เลยแบบออกมานิดนึงตรงนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะนะ อ่าอันนี้ราคาเต็มแปดปอนด์ค่ะนะนี่ค่ะนะแปดปอนด์แล้วก็ข้อลดเลือกแค่สี่ปอนด์ค่ะนี่ค่ะดีมากเลยค่ะเดี๋ยวยานีจะใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย อุ่นดีค่ะนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะหน้าค่ะนะ นี่ค่ะ อืม โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไป <laughs> ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเอ่อเสื้อกันฝนนะคะนี่ค่ะนะเป็นเสื้อกันฝน จะมีเป็นฮูดนะคะเนี่ยค่ะนะ เป็นฮูดแล้วก็เอ่อ มันจะมีตรงนี้ค่ะนะเป็นเป็นกระเป๋าที่เขาเอาไว้ใส่โทรศัพท์ค่ะนะมันจะได้ไม่โดนน้ำค่ะนะมันอยู่ข้างในค่ะเนี่ยค่ะนะ ก็ อันนี้ ราคาอยู่ตรง ยี่สิบปอนด์ค่ะนะ มันอาจจะแบบว่าแพงว่ายี่สิบปอนด์นะคะแต่ว่าอันนี้คือตอนแรกเขาลดยี่สิบปอนด์เหลือยี่สิบปอนด์แล้วก็หลังจากนั้น ยังขายไม่ได้นะคะเขาก็เลยมาลดเหลือสิบปอนด์ค่ะนะก็อย่างนี้คิดว่าประมาณสักยี่สิบว่าปอนด์นะคะจริงๆแล้วเนาะ ก็ สีสวยงามค่ะอย่างนี้ชอบเดี๋ยวอย่างนี้ใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะนะ กันน้ำฝนได้ค่ะนะ ก็ไว้ใส่ช่วงนี้แหละค่ะช่วงสปริงนี่แหละค่ะนะช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ นี่ค่ะนะ สวยงามเลยค่ะ เนาะ แล้วก็มีกระเป๋าข้างนอกค่ะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เนาะสวยดี สีสวยค่ะสีหวานเนาะ <laughs> ยานีชอบซื้อเสื้อแจ็คเก็ตที่มันมีเอ่อสีแตกต่างกันนะคะเอ่อสีแดงสีเหลืองสี เทาสีน้ำตาลอะไรแบบนี้เนาะมันจะได้แบบว่าดูสดใสค่ะนะ ยานีชอบเสื้อผ้าที่มีสีสันลวดลายค่ะนะ ก็โอเคค่ะนี่ก็คือของทั้งหมดที่ยานีได้มาวันนี้นะคะก็ยานีขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะก็ขอบคุณที่ตามไปช้อปปิ้งแล้วก็มาดูว่ายานีได้อะไรมาบ้างนะคะก็เอาไว้เจอกันไหมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูไหมถ้าเกิดว่าชอบยานีก็อย่าลืมกดติดตามให้ยานีนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของยานีนะคะก็วันนี้ยานีขอบคุณมากเลยค่ะไปก่อนละค่ะนะขอบคุณค่ะ